คือตอนที่ผมอยู่ที่ไต้หวันเนี่ย ก็อยู่ๆก็ปิ๊งขึ้นมาถ้าเป็นภาษาจีนเขาเรียกว่าอู้อู้ครับว่าอ๋ออ๋อเข้าใจละ
เอออ๋อ
ซึ่งผมรู้สึกว่า
เอ๊ะ
มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งพวกเราเองเนี่ย บางทีเราไม่ชัดว่า เราเนี่ย บรรลุธรรมอะไร
ครับ เออใช่
หรือควรจะเช็คตัวเองที่ตรงไหนนะแต่เนี่ยผมจะเอาของพ่อท่านซึ่งเป็นหลัก
อืม อ่านั่นนะ ไม่ได้เรียนปริยัติ
ที่ดีอันหนึ่งมาให้ดูว่า
ไม่เรียนปริยัติ
จริงๆปริยัติเนี่ยก็เป็นเพียงเส้นทางนำ ผมเนื่องจากผมไปเช็คตัวโสดาบันของผมเองนะผมเช็คว่า ถ้าเอาตามที่พ่อท่านตัดรอบให้ฟังนะก็คือ25 50 75 100โดยใช้แนวสติปัฏฐานนะคือกายเวทนาจิตธรรมนี่ผมอิงพระไตรปิฎกให้ดูก่อน
เออนั่น เออ เออนั่นนะ
คือกายก็คือว่าถ้าคุณยังแตะบุหรี่อยู่นี่กายผสมละ หรือปากยังคาบบุหรี่หรือ
เออนั่นนะ เออมีองค์ประกอบ
ปากยังกินเนื้อสัตว์หรือตัวยังเกาะผู้หญิงเนี่ยนี่คือกาย
เออองค์ประกอบภายนอก
ผัสสะเป๊ะเลยนะ
ต้อง
เพราะฉะนั้นในเรื่องของอบายมุขก็คือเรื่องอบายมุขทั้งหมดที่คุณยังมี่กายแนบอยู่ตรงนั้นอยู่
ใช
นะใช่ไหม
ใช่
ถ้าคุณยังแนบอยู่เนี่ยคุณไม่ได้อะไรเลยคุณไม่ได้มีสติปัฏฐานอะไรเลยแต่ถ้าคุณตั้งตบะแบบที่พระนั้นบอกตุ้ม สังโยชน์3ตัดรอบชั่ว
เอออย่างนี้แหละ
นะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาเสร็จพอคุณตัดรอบปั๊บ
มันจะชัดเจน ชัดเจน
พอคุณแยกปั๊บสมถะมาละที่เหลือก็คือวิปัสสนาละนะ อันถ้าสมมติคนนี้สูบบุหรี่คนนี้กินเหล้าคนนี้กินเนื้อสัตว์เราเช็คสองคนนี้เลยคนนี้ยังทำแค่โสดาคนนั้นทำสกิทาละ
ใช่ เออ เออ
เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า อาเสกเนี่ยเขาไปอยู่ที่บ้านลาดแล้วนะเขาบอกว่าเอ๊ะผมจะปฏิบัติโสดาบันอันไม่ใช่นี่มึงทิ้งเมียแล้วมึงน่ะตัดรอบไปศีลแปดแล้ว
เออใช่
ชี้ให้เขาดูเพราะฉะนั้นของ ถ้าเป็นตัวเรานะเราจะเช็คว่าเราอยู่ขั้นไหนเนี่ยอย่างผมเช็คแค่ศีลห้าแล้วผมก็เช็คว่าอบายมุขเนี่ยทุกวันนี้ผมไม่ได้พัวพัน แล้วก็เอาแค่ 75% ก็คือเอาแค่กายเวทนาจิตผมไม่ได้พัวพันให้เห็นใครละ กายผมไม่ได้มีอบายมุขเลยนะ ทุกตัวแล้วก็มีศีลห้าในทุกๆตัว โดยที่ มีเวทนาก็ไม่มีหยาบละ เวทนาหยาบซึ่งจะเป็นตัวตัดรอบ เขาเรียกว่าตัดรอบตัวสังโยชน์ตัวที่4ตัวที่5ก็คือ ปฏิฆะหยาบหรือกามราคะหยาบ ผมไม่ได้มีในเรื่องอบายมุขเลย นะนี่ผมตัดรอบโสดาบันให้ดู ผมเหลือแต่
ช่างกระจกช่างกระจก
ตัวจิต ซึ่งไม่มีใครเห็นละไม่มีใครเห็นหรอกว่าผมจะมีความทุกข์ทรมานอยู่กับเรื่องอบายมุขเท่าไหร่นะ ผมตัดรอบตัวเองเป็นระดับโสดาบันเพราะผมเกิน 75% ละ นะ พอคิดงี้ปั๊บเนี่ยอ๋อผมเข้าใจแล้วผมยกขึ้นไปข้างบนหมดเลยนะ ถ้าคุณจะตัดรอบตัวเองเป็นสกิทาคามีคุณไปเช็คศีลแปดเอา นะ ว่าโดยหลายๆคนทุกวันนี้คนที่อยู่ในชุมชนเขาค่อนข้าง จะดูว่าเขาไม่ได้พัวพันเรื่องกินเรื่องอะไรเท่าไหร่ยกเว้นเจ้าตัวใช่ไหมเจ้าตัวติดมากติดมากก็แสดงว่าคุณก็ยังอยู่แม้ว่าคุณจะพลาดศีลแปดโอ้แต่คุณยังใส่ขนมใส่รสชาติอะไรเยอะอ่ะคุณก็ไปอยู่ขั้น สังโยชน์ตัวที่4ตัวที่5ยังหยาบคือ รสจัดนี่ก็คือไปตัดรอบตัวสกิทา แต่ถ้าคุณกินค่อนข้างจืด แล้วก็อะไรก็รับได้ใส่บาตรได้หรือกิน แสดงว่าคุณเป็นสกิทาระดับ อะไรระดับจิตระดับ 75% ละ คุณอยู่ในฐานสกิทาผมอยู่ๆมันสมอง มันกวนมันครบรอบเลยนะ งั้นถ้าว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นโสดาบันไปตัดรอบตัวเองให้ดีๆว่าภายนอกไม่มีใครเห็นละแล้วเราก็ไม่ได้พลาดหรือแม้แต่พลาด 15% เพราะท่านยังให้เลย เพราะถ้าคุณพลาดนานๆครั้งก็ยังตัดรอบอยู่ในระดับโสดาบันคือศีลห้าศีลห้าให้ได้ 85% หรือ 75% ก็ยังได้ หรือสกิทาให้ได้ในระดับ 75% คือกายเวทนาจิตคุณไม่มีละ นานๆครั้งพลาด นานๆครั้งพลาดนะได้เลย แล้วคุณมาตัดรอบอนาคาตัดรอบตรงไหนตัดรอบตรงที่ว่าคุณก็ทิ้งทั้งอบายมุขและกามคุณแล้ว แล้วคุณก็ อยู่ในระดับอนาคามีบุคคลแล้วก็คือเดินทางตลอดไม่ได้ติดยึดในเงินในทอง แล้วก็พลากเรื่องผู้ชายผู้หญิง
เออ อืม
บอกแล้วนะว่าไม่ได้เอา100นะเอา 85% นะคือคุณหลุดออกมาเป็นไม่ต้องโกนหัวห่มจีวรเลยอ่ะ แต่คุณไม่มีเรื่องพวกนี้เลยอ่ะหรือบางทีมากวนใจบ้างอะไรบ้างนะ คุณอยู่ในฐานอนาคามีแล้ว คือเรื่องเหล่านี้มันทำให้โอ้ผมเช็ค ขึ้นไปจนถึงตัวสูงสุดว่าถ้าเราจะเป็นอรหันต์ เราก็ไปเช็คเรื่องพวกนี้เช็คเรื่องที่เราติดติดพันพันผูกผูกพันพันและเราไม่อะไรไม่ลำบากมาก
ใช่ เออเห็นไหมถูกต้อง
ไม่มีกายไม่มีเวทนา
ใช
มีแต่ในจิตหรือบางทีแค่ฝันเท่านั้นแหละ
่ นิดนิดหน่อยหน่อย
ว่ามันจับละเอียดละ
พลิงพลิง
เนี่ยผม บรรลุอันนี้ในไต้หวันนะเนี่ย
อืม
กำลังเดินทบทวนโอ้มันรู้รอบโสดาสกิทานะครับ
เออ
เฮ้ยผมว่าผมเข้าใจที่พ่อท่านพูดได้มากขึ้นเลย
เออ เออจะขึ้นมาเป็นฉากฉากเลย
แล้วก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆละ
ถูกต้องมันจะขึ้นเป็นฉากฉาก
อันนี้คือส่วนที่
intuition
ครั้งเนี้ยไปแล้วโอ้มันชัดละ คือในส่วนนี้ในส่วนที่ว่าเมื่อพ่อท่านพูดทฤษฎีแล้วเราเอามาปฏิบัติแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังปฏิบัติอยู่นะ
เช็คจากอะไรครับเช็คจากผัสสะหรือเปล่า
เช็คจากภาษา
เออภาษาไง
ซึ่งแต่แม้ผมทุกวันนี้ผมแทบจะทิ้งมวยเลยอ่ะ
สิ่งที่ถูกรู้ไงเช่น
ผมมีสิ่ง
เออสิ่งที่ถูกรู้
ยั่วสิ่ง ยั่วยุเต็มไปหมดแต่ผมยัง
ถ้า เออสิ่งที่ถูกรู้
รักษายังประคองตัวเอง
เออเดี๋ยว
แล้วผมทำได้แค่ไหนผมอย่างเช่นทุกวันนี้ผมก็ยังกินมื้อเย็นผมก็ไม่ได้ไปตัดรอบตัวเองเป็นสกิทา
อ่า อ่า อ่า
ผมมาตัดรอบต่ำสุดคือแค่ศีลห้าแต่จริงๆแล้วผมเช็คตัวบนๆด้วย
อ่า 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 มานี่เขาชัด
ผมเช็คตัวบนๆด้วยว่าจริงๆผมหลุดเรื่องนี้เรื่องนี้ไปได้เท่าไหร่
นี่เขาชัด เห็นไหม
แต่ผมไม่ได้โกนหัวผมจีวร
อืม
แต่ผมเช็คทุกตัวเท่าที่ผมเคยบวชเป็นพระมา30กว่าปีนะ ไล่ตัวพวกนั้นเดี๋ยวทีหลังเราไปเกิดไปเจอพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าโพธิสัตว์องค์ข้างหน้ามันจะตัดรอบได้ชั่วชั่วชั่ว
ใช่ เดี๋ยวพอเทศปุ๊บก็โอ้โหสตริเลย
เหมือนกับที่เขาฟังพระพุทธเจ้าแบบอ๋อ
อย่างเงี้ย
อยู่บ้านแล้วน้อง
กูก็ทำมัน
ใช่อ๋อเลยครับใช
หลายชาติแล้วอะไรเงี้ย
่ทำมาหลายชาติแล้ว
อยู่ที่บ้านน้อง
แต่ว่าชาตินี้เราเอาแค่โสดาบัน
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเหรอ
ต้อง
เราไม่ได้